เผยความสำคัญแม่แพรจีน พรหมลิขิตเธอคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ได้รับความสนใจมาตั้งแต่เปิดตัวกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตัวละครแม่แพรจีนจากละครเรื่องพรหมลิขิต ซึ่งรับบทโดยนักแสดงดาวรุ่งช่องสามอย่างน้ำ ธัญพัฒน์ ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแม่แพรจีนนั้นต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน สำหรับแม่แพรจีนเป็นสาวงามอโยธยาเชื้อสายจีนบุตรีของพระยาโกษาธิบดีจีน ถ้าถามถึงเรื่องความสวยแล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสวยไม่แพ้แม่พุดตานนางเอกของเรื่องหรือสาวเบลล่าราณีเลยทีเดียว และตัวละครแม่แพรจีนนั้นก็จะเป็นศัตรูหัวใจตัวฉกาจของพุดตานเนื่องจากเป็นคู่หมายที่ผู้ใหญ่ฝั่งพ่อริดอยากให้ลงเอยกัน ซึ่งคุณหญิงการะเกดแม่ของพ่อริดนั้นก็เอ็นดู คอยสอนทำกับข้าวกับปลาให้กับแม่แพรจีนอยู่ด้วย ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจไม่เบาเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ